ออกมาเลยจ้า เทอโรดอสโท สัตว์เลื้อยคลาน legendary มีฟันคล้ายกับขนแปรงถึง หนึ่งพัน ซี่กันเลยนะ หมุน spin หา legendary ขั้นสามได้เป็น เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ หกสิบสี่ กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับในวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการให้กำเนิดเจ้าสัตว์เลื้อยคลานบินได้ Legendary ขั้น สาม ที่รอกันอยู่หลายวันกันเลยนะ กว่าจะได้ฟักนี่ รอคิวยาวกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผม ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตต่อสู้ในวันนี้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ นี่ไม่ต้องเสียเวลา ออกมาเลยจ้า เทอโรดอสโท สัตว์เลื้อยคลาน legendary เพิ่งเคยมีเจ้านก legendary ขั้นสามเป็นตัวแรก นี่ โอ้โห หน้าตานี่แปลกประหลาดจริงๆ จุดเด่นของเจ้านี่ก็จะเป็นฟันที่เรียงแบบนี้เลยนะ สำหรับเจ้านี่ก็จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่มีกะโหลกหัวยาวถึง ยี่สิบเก้า เซน มีฟันคล้ายกับขนแปรงถึง หนึ่งพัน ซี่กันเลยนะ ใช้กรองสัตว์พวกแพลงก์ตอนและก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อยู่ในน้ำขึ้นมากิน เมื่อกางปีกก็จะกว้างประมาณ สาม เมตร แม่ตัวไม่ใหญ่อะไรมากนะ ฉายาก็คือปีกจากทางใต้อยู่ในยุคครีเทเชียส อุ้ยดูปากหน่อยสิ โอ้โห เป็นขนแปรงแบบนี้ เจ้าตัวนี้มีชีวิตอยู่เมื่อ หนึ่งร้อยห้า ล้านปีก่อน ณ ปัจจุบันก็คือที่ทวีปอเมริกาใต้ ฟอสซิลของมันถูกค้นพบครั้งแรกที่อาร์เจนตินา เหมือนกับนกฟลามิงโกในปัจจุบัน เจ้านี่จะลุยน้ำตื้นเพื่อจับอาหารของมันกิน โอ้โห เฮ้ย ร่างสุดท้ายนี่ <laughs> หัวนี่แปลกๆอยู่นะ แล้วก็มีขนที่หน้าอกกินอาหารเลยเพื่อน โอ้ย สงสัยจะบินไปแบบว่ากรองปลาออกมานะ งาบงับงับอืม ตักปลาครับผม อืม แล้วก็ใช้ฟันของมันกรองสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ปั๊บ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 อืม ดูสิเพื่อน เลือด เจ็ดร้อยสิบสาม โจมตี ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถือว่าเป็นนกที่หูยสายจู่โจมโคตรรุนแรง แม่แค่ขั้นแรกก็โหดขนาดนี้เลยนะ ตั๋วทองในวันนี้มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ Legendary ขั้น สาม เป็นแพ็กการ์ด หนึ่งหมื่น เจ ดับเบิลยู นะ ออกมาเลยจ้า อุ้ย อื้อหือ เหมือนจะไม่ได้สักตัว แล้วก็คราวนี้มีโอกาสได้เจ้าเต่า แล้วก็นี่มันแพ็กการ์ดแบบ สามหมื่นห้าพัน ขอให้ได้สักตัวนี่จะดีมาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จัดไปเลยเพื่อน อุ้ยได้รับของขวัญ หมุน spin หา Legendary ขั้นสาม ได้เป็น เฮ้ย โอ้โห ตัวกินพืชตัวใหม่ มรอตัวกินพืชโหดๆแบบนี้มานานแล้วนะ ตัวเมื่อกี้นี้น่าจะอยู่ในแพ็คหนึ่งหมื่นใช่ไหมเอ่ย นี่จริงด้วย อืมท่าทางจะโหดน่าดู ขอดูพลังหน่อยสิ โอ้โหเลือดอย่างเยอะ แล้วก็โจมตีนี่พอใช้ได้ สำหรับทัวร์นาเมนต์ตอนนี้นะครับผม พี่ก็น่าจะได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะ เดี๋ยวได้เป็นตัวอะไรนี่จะมาบอกอีกทีหนึ่ง เล่นอีเวนต์ วี ไอ พี ของเราตอนนี้ก่อน โอ้โห โหดโหดทั้งนั้น ตัวน้ำมาก่อนเพื่อน ตามด้วยตัวพืชนะครับผม คือตัวนี้ แล้วก็จระเข้อีกตัวหนึ่ง ลุย เริ่มมาก็ชาร์จไปก่อนเลยนะ อืม พลังสองครับผม เปลี่ยนตัวมาเป็นเจ้านก โอ้โห โจมตีเป็นพัน เฮ้ย ยังไม่จู่โจม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ อ่า แล้วก็ชาร์จไปสองครับผมโอ้ย นกนี่ เฮ้ย แบบนี้ยังโจมตี สามร้อยหกสิบ เลยนะ เอ้า เปลี่ยนตัว โอ้โห ตัวเนื้อ เฮ้ย โหดเกิน เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นเจ้านี่ มา ชาร์จสี่ไป เปลี่ยนตัวมาเป็นเจ้านก เหลือพลังสี่ ไม่โจมตีมาอีก อื้อหือ ต้องรีบสังหาร พลังสี่ใช่ไหม ปั๊บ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  นี่ เอาแบบ โอ้โห เยอะๆ โอ้โห เรียบร้อย อุ้ย ใช้พลังไปเยอะนี่ โคตรคุ้ม พลังห้าครับผม สไปโนเรปเตอร์ โจมตีมาสองเฮือ มาลดความไวนิดหนึ่ง ตอนนี้นี่เหลือพลังสาม เราควรจะ ชาร์จให้เพื่อนไปก่อน ยังไงก็ได้เปรียบ โจมตีมาสี่ เฮ้ย ไม่ตาย แบบนี้น่าจะเหลือพลังหนึ่ง โจมตีสามก็พอ เอาละเรียบร้อยครับผม จระเข้เฮือกระเด็น เจ้าตัวนี้นี่อยากได้เหลือเกิน หุ้ย โจมตีมา โอ้โหเฮือโอเค สังหารโหดไปเลยนะ ไอ้เข้ของเรา พลังแปด พุ่งเข้าไป ขยี้ เฮือหักคอมัน เฮือ สุดยอด victory เปิดซองการ์ด silver ได้เป็น โพสโตซูคัสอีกแล้ว เยอะเกิน เอาเป็นเจ้าสไปโนซอรัสกันบ้างสิ เหลืออีกตั้งอุ้ยหลายกิจกรรม เอาเป็นกิจกรรมนี้ก่อน ใช้เป็นพวกตัวพืช หาการ์ด Legendary เดี๋ยวเราจะเอาตัวแทงไว้ที่ด้านหน้าแบบนี้ก่อน ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผม เร่งความไวกันนิดหนึ่ง มาชาร์จเหมือนเดิม แม่ตัวนี้นี่มาเพื่อแทงอยู่แล้วนะ โอ้ไม่จู่โจมครับผม มาชาร์จเหมือนเดิม พลังสี่ครับผมหุยเล่นสายชาร์จเหมือนกันนะ เฮ้ย โจมตีมาสามโอ้ยเหลือพลังหนึ่ง ชาร์จไปก่อนท่าทางจะดี โจมตีมาหนึ่ง เฮ้ย เหลือพลังสอง เราก็จะจู่โจมไปเรื่อยๆ ปั๊บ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 นี่แบบนี้ไป โจมตีไปสี่ครับผม อื เข้าเนื้อ ดูสิสเตโกเซราทอปพลังสี่โจมตีมาสามโอ้โหเรียบร้อยอืมเหลือพลังอยู่หนึ่งถ้าแบบนี้ก็รีบสังหารปรับปรับปั๊บปรับชาร์จหนึ่งเฮ้ยสะบัดหัวนี่เจอเจ้านี่ โจมตีสองร้อยต้องแบบว่าอุ้ยโจมตีมาสามครับผมอุ้ยไม่ตายด้วยงั้นก็ปลิดชีพมัน สะบัดคอเออ สุดยอด victory เปิดซองการ์ด legendary คราวนี้โอ้เจ้านี่อีกแล้วเพื่อนนี่เจ้านกเยอะๆเนี่ยแหละดีเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนร่างแบบรัวๆสำหรับกิจกรรม common ที่ได้เงินนี่เดี๋ยวเราก็จะขอแบบว่าผ่านไปเลยละกันนะเฮ้ย bro เออจบเรียบร้อยเปิดซองการ์ดเงินเลยเพื่อน เก้าหมื่น เก้าหมื่น กิจกรรมถัดไป จะเป็นแบบว่าโอ้โหพวกสัตว์ป่านะครับผมของรางวัลก็จะเป็นพวกนี้ใช้เจ้าหมีก่อนตามด้วยเจ้าตัวนี้ละกันแล้วก็ตัวนี้ลุยจัดไปเลยสิเจ้าหมีหน้าสั้นชาร์จให้เพื่อนโอ้โหต้องเปลี่ยนตัวแน่นอนโจมตีเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดโอ้โหธาตุไฟครับผม เฮ้ยไม่จู่โจมเราก็จะเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวนี้มาจากนั้นก็โจมตีสอง เอาละตายไปก่อนเหือโอ้โหไอ้นี่มันโหดโจมตีสามร้อยกว่าเลยนะโจมตีสามเฮือไฮยีโนดอน นี่โจมตีสองชาร์จหนึ่งเอาละกัดเข้าไป เจ้าแรดมาแล้วจ้าอืมไม่จู่โจมครับผมคราวนี้เราจะชาร์จให้เจ้าหมีใช้ท่าไม้ตายนะว้าวโอ้ยขาหลังโจมตีแบบว่าอืมไม้ตายเจ้าหมีหน้าสั้น ว้ากรงเล็บตะปบเฮือ เป็นไง victory โอ้โหดูท่าหุ้ยตาเหลือก <laughs> หมุน spin ได้สิ่งมีชีวิตอะไรเอ่ยเฮ้ยได้เป็น วีราจาซอรัสอุ้ยกำลังขาดแคลนเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นทัวร์นาเมนต์ตรงนี้กันนิดหนึ่งยังไม่ได้ลองใช้ตัวใหม่กันเลยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นเจ้านี่อืมตามด้วยตัวนี้แล้วก็ตัวใหม่นะครับผม นี่เจ้านกโอ้โหไม่มีตัวน้ำให้ เราใช้กันเลยนะชาร์จไปก่อนละกันอืมแต่ว่าเจ้านี่เลือดมันน้อยเอาละพลังสองครับผมไม่จู่โจมโอเคไม่เป็นไรชาร์จไปสามโอ้ยพลังสี่กะเอาตายเลยล่ะเฮ้ยยังไม่จู่โจมมาอีกงั้นคราวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นเจ้านกมาโจมตีสี่ครับผมชาร์จหนึ่งเออนั่นแหละว้าวพลังจิกเฮือ โจมตีแรงอยู่นะแม่โจมตีห้าร้อยชาร์จไปเป็นพลังห้าโจมตีมาสามครับผม ว้าวเฮือเหลือพลังสองงั้นคราวนี้อืมเดี๋ยวเราก็โจมตีสี่ละกันนี่ชาร์จหนึ่ง จัดไปอโชเหือแล้วก็เจ้าหัวแข็งโอ้โหโคตรได้เปรียบสบายแล้วนะยังไงก็ชนะงั้นก็ปิดฉากไปเลยละกันไปเลยเพื่อนกัดสะบัดหัวเหือ victory อุ้ยอันดับขึ้นแน่นอนได้รับรางวัลอะไรเอ่ยว้าวเจ็ดสิบห้าครับผม ดี เอ็น เอ โอเคนะครับผมแม่สำหรับใน part นี้เราก็ได้เห็นเจ้าสัตว์เลื้อยคลานบินได้ตัวใหม่ของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวก็จะทยอยเรียกพวกนกออกมาอีกเยอะๆเพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีเจ้านกเลยนะสำหรับในคราวหน้านะครับผมพี่จะเรียกตัวอะไรออกมานั้นยังไงก็รอคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะเดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนที่เหมาะสมใครที่อยากจะดูตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมยังมีแบบว่ารอคอยออกมาอีกหลายตัวถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะมีอะไรอยากจะพูดคุยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ